ก็ไม่เปลี่ยน ก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวัน
โอเคครับเพลงต่อไปเป็นเพลงที่ไม่มีผมนะฮะ
ครับผม
ก็เคยได้ยินแต่เสียงปรบมือต้อนรับขอเสียงปรบมือต้อนกลับตั้ม วราวุธด้วยครับผม
ครับน้องตั้มครับผม แต่เพลงนี้ มีพี่สาวสวยของผม ขอเสียงให้กับ วิชชี่ สตรีไทย
โอ้โห ขอเสียงค่ะ วิชี่สตรีไทยว่ะ
เออ
เออ
วันนี้พี่แก้มสวยไหมฮะ สวยมากเนาะ เวลาอยู่ท่ามกลางแบบแสงเยอะๆอะไรเงี้ยแบบเขาจะดูมีออร่า แต่อย่าอยู่แต่แต่ว่าอยู่ที่มืดนะฮะ
แม่
เห็นแค่ฟัน
โอ้โห้
โอ ยเพราะคนขาวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ได้พูดอะไรเลย
อ๋อเหรอ
ขาวมากเลยวันนี้ฉันทาตัวมา
วันนี้มีเพลงมาร้องกับ
อุ้ย กันเลย
วันนี้ยังมีเพลงมาร้องกับพี่แก้ม
ใช่ค่ะ
เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆนะครับผมแล้วก็ พูดถึง อากาศ
เออ
มาประเทศญี่ปุ่นอากาศ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
ก็แพ้
แต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องคงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
ว่า พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
พี่ป้าก็มาค่ะ
พี่ป้ามาเลยเหรอ
Yeah.
เหงื่อคลวนควันและฝุ่นมากมายที่สูดดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้
พี่แอดมาค่ะพี่แอดคาราบาว
ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายครับพี่น้องครับพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้
พี่ติ๊กชิโร่
ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้น ใจเหลือเกินขอร้องให้ ช่วยรักษาพี่ตาตาตา
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรักได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน รักของเราจะคงอยู่แสนนาน ขอบคุณครับ
โอ้
ทำมาได้ไงวะเนี่ย
เออเป็นกรุงเทพเป็นคนกรุงเทพที่หล
เออ